ชั่วโมงของเราค่ะอยู่กันถึงชั่วโมงที่3นะคะ 5 โมงเย็นกับอีก25 นาทีเราเริ่มมาจากคนไม่คุยต่อที่คืนที่1เจ้าชู้ฟังและปิดท้ายที่อนุบาลค่ะเรียกได้ว่าทำงานกันไปก็ดูทีวีก็ดูหาข่าวก็ต้องหาเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยข่าวสารมันเยอะมากเลยทีเดียวคุณผู้ฟังก็ต้อง เรียกอะไรเวลารับข่าวอ่ะ ก็ต้องใจร่มๆเหมือนกันนะ
จริงครับ
บางทีเรา โซเชียลมันทำให้คนอารมณ์เสียได้
อืม ใช่
หรือว่า เข้าใจว่าเรารู้จักกับใครมากๆก็ได้
อืม
หรือมีอคติติดตัวเยอะๆก็ได้คุณลองถามตัวเองนะคะคุณผู้ฟังว่าคุณใช้โทรศัพท์วันละกี่ชั่วโมง
อืม
คุณอยู่กับเกมหรือคุณอยู่กับข่าวสาร
อืม
หรือคุณอยู่กับความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะ อยู่กับเกมก็เล่นเกมไง
อืม
ก็เล่นเกมอ่ะแล้วเราว่าเกมอ่ะถ้าเล่นดีๆมันสร้างสรรค์มากเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
มันฝึกวิธีคิดอะไรบางอย่างมันมี skill ของมันอยู่ในนั้น ถ้าคุณติดตามข่าวสารคุณก็จะได้ข่าวสารป่ะ
อืมมันเยอะมากอะใน social
ใช่ไหมแล้วมันก็มีมันต้องแยกให้ได้ระหว่างข่าวจริง
ใช่ ใช่ครับ
กับข่าวปลอม
ใช่
นะคะหรือข่าวที่สอดแทรกมาหวังผลประโยชน์อันนั้นก็ต้องดูอีกหรืออยู่กับความคิดเห็นก็คือวนอยู่กับสิ่งที่เป็นการศาสตร์กัน
อืม อืม
ของความคิดเห็น
อืม
ฉันถูกเธอผิด
อาใช่
มันก็มีแบบนี้แล้วมันขาดชุดข้อมูลบางครั้งมันก็เป็นตัวส่งผลให้ชีวิตของเราจมอยู่ในนั้นส่วนหนึ่งแต่ชีวิตจมยังไม่เท่ากับอารมณ์จม
อืม
บางคนอารมณ์จมนะและหลายๆคนพอถอนตัวเองออกจากโซเชียลมีเดีย บางครั้งเขาบอกเขาดีขึ้น
อืม
เพราะว่าโซเชียลมีเดีย มันมีข้อดีนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราใช้เป็นเนี่ย
ต้อง
มันดีมากเลยมันช่วยได้มากอ่ะคือเมื่อกี้นั่งดูข่าวกับตะกั่วก็เห็นข่าวไรเดอร์เขาโพสต์ เหมือนกับว่าเขาไปส่งของอะเนาะ
อืม
สิ่งที่เขาเจอคือ มีลูกค้าผู้ชาย
อืม
เหมือนเดินอวดอ้างตัวเอง
อืม
แต่ไม่ใช่เดินอวดอ้างว่าฉันเป็นใครแต่เดินอวดอ้างในที่นี้คือไม่ใส่อะไร
อืม
เดินอวดอ้างตัวเองอยู่ในบ้านแล้วก็สนทนากับไรเดอร์ไรเดอร์ก็ถ่ายเก็บไว้
อืม
นั่นน่ะการเป็นไรเดอร์ก็น่าเห็นใจ
ใช่ครับ
คือ จนมันน่าสนใจเลยว่า ไรเดอร์ต้องเข้าบ้านไหม
อืม
ไรเดอร์ต้องควรจะเก็บเงินปลายทางหรือไรเดอร์ควรจะ
อืม
เก็บเงินตั้งแต่แรก
อืม
อ่ะถูกป่ะ
ใช่ครับ
มันมีวิธีคิดอย่างนี้หรือดูข่าวทีวี
อืม
ก็จะเห็นคนบางคนที่เคยอยู่ในข่าวข่าวนึง
อืม
แล้วก็ เล่นใหญ่ไฟกระพริบอยู่เหมือนกัน ว่าเนี่ยเป็นแบบ โอ้ยข้อมูลแน่น
อืม
แต่ก็เงียบ คือเอาจริงๆตอนนี้นั่งคุยกันคดีเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ที่มาแล้วเงียบ และในบางคดีมันทำให้คนบางคนมีที่ขึ้นมา และแต่ตัวเรื่องที่เราตามหากันอะ
อืม
ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้คำตอบเลย
ใช่ข้อสรุปมันหายไปแล้ว
อ้อมจำได้เลยปีที่แล้วเดือนพฤษภา เรากำลังจะได้รู้แล้วล่ะว่า DNA เนี่ยจากเส้นผมอะเป็นของใคร
อืม
ตอนเรื่องลุงพล
อืม
ตั้งแต่พฤษภาจนตอนเนี้ย DNA นั้นอะ ยังไม่รู้เลย
อืม
ว่าเป็นของใคร
ครับ
แต่วันนั้นข่าวใหญ่มากเลยนะครบรอบกี่ปีเราเห็นรู้แล้วอะ แล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย แล้วมันจะเป็นอย่างนี้กี่ข่าว
อืม
เอาจริงเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันมาที่ต้นเหตุให้ได้อะว่าใครทำอะไรผิดแล้วต้องรับอะ ใช่ป่ะ คือนี่ไม่ได้มาบ่นนะแต่รู้สึกว่า ทำไมเราไปไม่เคยสุดทางเลย ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ค่อยสุดทางเลยอะพอคดีที่เป็นที่สนใจอะ
ใช่
ทำไมมันไปไม่สุดทางถึงไหนสักที
สักพักเงียบมีคดีใหม่มาอีกแล้ว
รอก็รอก็ต้องรอมันก็ต้องมีกระบวนการศาลแต่บางเรื่อง3 ปีแล้วนะ อันจัง DNA มันจะสลายอยู่แล้วนะ อะไรแบบเนี้ยคือใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ในแล้วมันชอบมีคนในบางสถานการณ์อาศัยสถานการณ์ หวบตัวออกมาแบบ ได้รับความสนใจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า อย่าหากินกับคนที่เขาสูญเสียเลยค่ะ เราควรจะช่วยกันถ้าช่วยไม่ได้ช่วยอยู่เฉยๆเอาจริงถ้าช่วยไม่ได้นะการอยู่เฉยๆ อาจจะดีกว่าไปเกาะเขา หรือหวังผล และอ้างช่วยเหลือเพราะใจคนเรามันบางมากเลยนะบางในที่นี้คือ หมายถึงว่าใจมันซับซ้อนอะ ไม่รู้จริงๆอยากช่วยเขาหรืออยากให้ตัวเองมีชื่อเสียง
อืม
เส้นมันบางมากนะแล้วไม่มีใครรู้นอกจากตัวเองปะ
อืม
นะคะก็ไปเห็นข่าวแล้วก็ปลงๆอ่ะเพราะฉะนั้น เวลาดูข่าวเห็นป่ะเราก็ยังดูแล้วเราก็บ่นกันแล้วก็ปลงแต่พอจบข่าวเราก็จะ ไม่เอามาเป็นธุระนะ
อืมใช่ครับ
แต่ว่าถามว่า อะไรที่แบบ ถ้าส่งต่ออย่างนั้นก็ไม่กล้า
อืม
คุณฟังก็ระวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้นะคะใดๆก็แล้วแต่ คนเราอารมณ์เสียง่าย
จริง
ถูกไหมพี่กวง
ใช่ภาวะต่างๆนะ
อารมณ์เสียง่ายสภาวะเรื่องของเงินเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของหน้าที่การงานแล้วเรื่องที่เราต้องมานั่งคอยระวังฝนจะตกฟ้าจะร้อง
อืมจริง
ทุกอย่างมันบีบคั้นหมดนะคะหนึ่งในและหนึ่งในปัญหาเมื่อกี้ที่เราพูดอะเรื่องของเงิน
ถูกต้องครับ
เรื่องของเงินเรื่องของบ้านนะคะมาฟังทางนี้แล้วต่อไปนี้จะย้ำทุกวันเลย จะย้ำให้คุณผู้ฟังได้ยินทุกวัน ต้องการเงินก้อนพร้อมใช้ให้บ้านเป็นตัวช่วยคุณใครที่มีปัญหาทางการเงินอยากได้เงินสดเพื่อจับจ่ายใช้สอยการอุปโภคบริโภคหรือไปเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินเช่นนำไปลงทุนประกอบธุรกิจนะคะธนาคารออมสินขอแนะนำสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินซึ่งเป็นสินเชื่อที่เปลี่ยนทรัพย์สินที่ปลอดภาระให้เป็นเงินก้อนพร้อมใช้ได้แก่บ้าน ที่ดินหรือว่าคอนโดโดยผ่อนต่ำเพียงแสนละ399 บาทต่อเดือนวงเล็บใน6 เดือนแรกนะคะ ก็ดอกเบี้ยเนี่ย 3% เขาเขียนไว้ว่า MRR เนี่ย 0.245% ต่อปี 6 เดือนแรก วงเงินกู้สูงสุด 10 ล้านบาท และผ่อนสบายนาน 30 ปี โดยสามารถยื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม ปีนี้นะคะคุณผู้ฟังก็ลองค่อยๆ ตัดสินใจลองเอาไปคำนวณกันดูก่อน อ้อมจะพูดแบบนี้ทุกวันจ้ะ
ใต้โต๊ะทำ